สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ThainetD นะครับ วันนี้ก็มาคุยกันอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ จริงๆ เรื่องราวอันนี้เป็นเรื่องของ report นะครับของทีมที่ชื่อว่าเป็นบอร์ดนะครับ Cyber Safety Review Board นะครับเป็นหน่วยงานของอเมริกาแหละเป็นบอร์ดของอเมริกานะครับที่อเมริกา ทีนี้ ประเด็นก็คือว่าจริงๆเนี่ยผมแชร์เรื่องนี้มา สักพักแล้วตั้งแต่ช่วง report ออกใช่ไหมครับประมาณเดือนมีนาคม แล้วก็ ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมก็รออยู่นะครับว่าโดยภาพรวมเนี่ยภาพสะท้อนหรือว่า ผลหรือความเห็นนะครับของคนในวงการนะฮะหรือทาง Microsoft เองเนี่ยเขาว่ายังไงบ้าง นะครับก็ยังไม่ค่อยมีอะไรคืบหน้าเท่าไหร่นะครับแต่ก็คือเรื่องราวมันยังมีการพูดถึงกันอย่างต่อเนื่องนะครับถึงประเด็นตรงนี้นะครับ ที่มาที่ไปเนี่ยมันเกิดจากที่ว่า มันมี attacker hacker กลุ่มหนึ่งนะครับสามารถเข้าถึงข้อมูลสำคัญนะครับบนบริการ นะครับไอ้เจ้า Exchange Online เนี่ยแหละนะครับแล้วก็ได้ข้อมูลที่น่าจะสำคัญไประดับหนึ่งนะครับแล้วก็โดยเบื้องต้นนะครับก็มีการพูดถึงว่า มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงนะครับ ขั้นตอนเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะครับทาง Cyber Safety Review Board เนี่ยเขาก็ทำเอกสารตัวนี้ออกมานะครับก็พอดีช่วงนี้ผมเห็นว่าสำหรับในบ้านเราเนี่ยนะครับเรากำลังมีนโยบายCloud First นะครับก็คือในภาครัฐเนี่ยการจะลงทุนต่อไปเนี่ยจะมองในการลงทุนระบบ Cyber IT เนี่ยไปอยู่บนคลาวด์ละ นะครับแล้วก็เริ่มมีทางสกมชนะครับหรือว่าหน่วยงานหลักทางด้าน Cyber Security ของบ้านเราเนี่ยก็เริ่มมี การออกร่างนะครับมาให้พิจารณากันอะไรงั้นนะครับภาพนั้นโอเคนะครับเราจะต้องมีกรอบเราต้องมี standard ตามนั้นแหละนะอย่างต่างประเทศเนี่ยเขาก็ต้องพูดถึงหลายๆตัวใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นพวก มาตรฐานต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ISO ก็ด้วยนะครับหรือว่าอย่างเช่น ไอตัวที่เขาจะเจอกันบ่อยๆก็พวก SOC 2 Type 2 อะไรพวกนี้นะครับที่เป็นเรื่องการรีวิวมาตรฐานต่างๆอะไรพวกนี้นะครับ SOC 2 Type 1 นะครับหรือ ผมก็เอ๊ะชื่ออะไรนะ FISMA มั้งอย่างรัฐบาลสหรัฐอเมริกาเขาก็จะมีมาตรฐาน ถ้าเกิดหน่วยงานที่เป็น Federal Agency ต่างๆเนี่ยถ้าเกิดจะมีการใช้ Cloud ก็ต้องหรือใช้บริการก็ต้องตามนี้นะฮะอันนั้นก็คือมาตรฐานส่วนหนึ่งนะครับ ในรายงานฉบับนี้เขาพูดในอีกมุมหนึ่งนะครับคือจริงๆเรื่องของ Cyber Security หรือความปลอดภัยทางด้านไซเบอร์เนี่ยนะครับเราคงจะคุ้นเคยกันดีแหละคือมาตรฐานนี้มันก็เป็นกรอบนะครับแต่ก็คือมันที่ผ่านมาทุกที่ที่โดน โจมตีโดนแล้วก็ได้มาตรฐานทั้งนั้นแหละเพียงแต่ว่าเรา ก็ต้องมามองว่าจริงๆมันจะมี2ภาพที่ไปด้วยกันนะครับมันมีมาตรฐานกับมีเรื่องของ operation มันมีเรื่องของวัฒนธรรมนะครับเรื่องของหลายๆอย่างที่มันมีผลนะครับเพราะงั้นคือในแง่ของ report ตัวนี้มันถึงน่าสนใจนะครับเพราะว่าเขาก็มีมุมมองที่มองในมุมที่น่าสนใจอีกเหมือนกัน แล้วก็อยากจะให้มองว่า รายงานฉบับนี้ ไม่ได้ออกมาบอกว่า Microsoft ไม่ดีนะครับ อันนี้ต้องเข้าใจกันก่อนนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยนะครับ Cloud Provider ทุกราย สามารถผิดพลาดในรูปแบบเดียวกันได้นะครับ เพราะฉะนั้นคือในรายการฉบับนี้เขาก็บอกเหมือนกันนะครับ ตัวนี้มันไม่ได้เป็นการ ประโยชน์เฉพาะผู้ที่ใช้ Microsoft เท่านั้น แต่มันรวมถึงนะครับในหลาย ๆ ฝ่ายด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นคือ report ตัวนี้ผมก็มองว่ามันก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ สมมุติว่าตอนนี้เรากำลังมองว่าเอ้ยเราอยากได้มาตรฐานนะครับเรื่องของ Cloud นะฮะเราจะไป Cloud First นะครับเราจะมั่นใจได้ยังไงว่า Cloud Provider ที่จะมีหรือที่เราจะทำการ regulate หรือกำกับเนี่ยนะครับเขาจะ มีแนวทางที่ดีนะครับในตัวนี้ไปลองอ่านได้ ผมก็จะว่าผมเคยแชร์ลิงก์แล้วนะครับ ถ้าเกิดไม่เจอเนี่ยก็ search ตาม keyword ตรงนี้ได้เลยนะครับ CSRB นะครับMicrosoft Exchange Online นะครับมีให้โหลดได้เลย อันนี้ผมก็ไปเอามาจาก cisa.gov นะครับ เป็นของเพจของอเมริกาเขา นะครับ ในรายงานตัวเนี้ยนะครับเขาก็พูดถึง มี executive summary นะครับให้เหมือนมันเป็นเรื่องราวเหมือนที่เราเคยรู้กันแล้วล่ะนะครับตั้งแต่ช่วงการปีกลางปีที่แล้วนะครับที่ ตัว Microsoft Exchange Online เนี่ยถูก compromise นะครับ โดยที่ลูกค้าที่ใช้ตรงนี้ประมาณ 22 หน่วยงานนะฮะ 22 organization นะครับแล้วก็ ภาพรวมทั้งหมดก็คือประมาณ 500 500 กว่าคนนะครับ500 กว่า mailbox ทั่วๆไปนะครับ เพราะนั่นคือถือว่าเป็นใหญ่นะ 22 องค์กรกับ 500 individual อีกเนี่ยนะครับถือว่าเยอะพอสมควรเลยนะครับซึ่งตัวนี้ก็คงเป็น state sponsor แหละนะครับ ที่ชื่อว่า Storm นะฮะ0558นะฮะเขาก็บอกว่ากลุ่มนี้อาจจะเชื่อมโยงกับจีนนะอะไรประมาณนั้น ตรงนี้ ผมไม่ให้ความสนใจเท่าไหร่ เพราะมันเป็นเรื่องปกตินะครับที่ประเทศมหาอำนาจเขาจะทำการสอดแนมกันนะเขาก็บอกเป็น espionage objective นะครับก็คือเป็นการสอดแนมทางนี้แหละนะเรื่องธรรมดาอยู่แหละนะครับก็ ที่น่าสนใจก็คือว่าจุดที่มันเข้ามาคือตรงนี้นะตอนนี้เราเห็นเนี่ย key เนี่ยถูกสร้างนะฮะมีการเอา key ที่ถูกสร้างตั้งแต่ปี 2016 นะครับก็คือเป็น key เก่านะครับเมื่อ 7 ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ เหยื่อนะครับก็มีเป็นระดับที่เป็น senior เลยนะครับUnited States Government Representative นะครับเป็นระดับ senior เลยคำถามก็คือว่าคุณใช้ key เก่านะแล้วมันมีขั้นตอนอะไรมันถึงมาตรงนี้ได้นะครับอันนี้เขาก็พยายามอธิบายนะครับพยายามอธิบายให้เห็นนะครับโอ้นี่มีใครเนี่ย ambassador นะครับที่ไอ้ก็โดนเหมือนกันนะครับไอเขาก็อธิบายถึงเรื่องของ sign key นะครับ แล้วก็ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับไอ ที่สรุปที่ตรงโอ้ที่ทางบอร์ดเขาสรุปมานะครับ คือเขามองว่ามันก็มีหลายประเด็นแหละ คือส่วนใหญ่นะที่เวลาผมเห็นนะ ถ้ามันเป็นเหตุการณ์ที่น่าจะหลีกเลี่ยงได้ ถ้ามีขบวนการที่เหมาะสมเนี่ยเขาจะค่อนข้างเคืองกัน <laughs> ใช่ไหมคือถ้าเกิดสมมติโอเค มันเป็นเรื่องของ zero day มันเป็นเรื่องของอะไรนี่ยังตำหนิและพอให้อภัยได้บ้างนะครับ แต่ถ้าเกิดบางอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันเกิดจากเหตุการณ์ที่เป็นขบวนการที่ น่าจะหลีกเลี่ยงได้เนี่ยนะครับเขาจะค่อนข้าง โมโหพอสมควรนะครับ ซึ่งก็ต้องยอมรับอย่างนะโดยรวมก็คือทางความร่วมมือที่ทั้งสองทุกฝ่ายร่วมกันเนี่ยมันก็เลยทำให้ได้รายละเอียดมาเยอะขนาดนี้นะครับ ซึ่งมันจะเหมือนอะไร มันจะเหมือนอุตสาหกรรมการบินนะครับ อุตสาหกรรมการบินเมื่อก่อนมันก็ต้องการความเชื่อถือใช่ไหมครับ เวลาเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยเขาก็ต้อง investigate เพื่อจะทำการป้องกันได้นะทุกวันนี้อุตสาหกรรมการบินก็เลยมีความน่าเชื่อถือเหมือนกัน ผมเชื่อว่าถ้าเกิดเราทำอย่างนี้กันเรื่อยๆนะครับ อุตสาหกรรมด้านไซเบอร์เนี่ยนะครับก็จะมีความเชื่อถือสูงขึ้นเรื่อยๆนะถ้าเกิดเราเปิดเผย เราทำการวิเคราะห์เราแชร์ข้อมูลกันมากๆเนี่ยนะครับ ก็ อย่างที่บอกนะครับไอ้ตัวเนี้ยนะครับ key หลักก็คือ avoidable เนี่ยแหละนะจริงๆเสียดายนะครับก็คือว่าเออมันมีหลายอย่างนะถ้าเกิดสมมุติคุณทำแล้วมันก็จะ หลีกเลี่ยงได้นะครับ แล้วก็อันที่ 2 ก็คือเป็นเรื่องความผิดพลาด อันนี้เป็นเรื่องของความผิดพลาดละนะครับก็คือว่าเฮ้ยคุณ detect ไม่ได้เลยเหรอว่าไอ้เรื่องของ cryptographic ของคุณเนี่ยซึ่งมันเป็นหัวใจของทุก ๆ อย่างเลยนะใช่ไหมเพราะมันถูกเอาไปทรายเอาไปทำอะไรนะครับเพื่อให้ระบบมันยอมรับหรืออะไรเงี้ยนะครับมันเกิด failure to detect ได้ยังไง นะครับแล้วก็ที่เขา แย่กว่าก็คือว่ากลายเป็นว่าคนที่แจ้งคนที่เห็นเนี่ยกลับเป็นลูกค้านะครับแล้วก็คือในระบบ monitoring เนี่ยของผู้ให้บริการเอง แต่ตรงเนี้ยมันก็พูดยากนะ คือเนื่องจากพอเป็นคลาวด์ใช่ไหมอันนี้ผมขอกระโดดมานิดนึงแล้วกัน มันมีเรื่องของ share responsibility model นะพอเป็นเรื่องของ share responsibility model เนี่ย มันเหมือนที่ผมว่าผมเคยพูดแล้วแหละ เวลาเราพูดถึง share responsibility model เนี่ย ถ้าเกิดเราเขียนแค่เป็นแท่งง่ายๆเนี่ย มันดูจะชัดดี แต่พอลง detail จริงๆเนี่ยนะครับ มันมักจะมี overlap นะครับ มันมักจะมีส่วนที่มันเบลอๆอยู่ ว่าตกลงใครดูกันแน่อะไรประมาณนั้น อย่างเคสเนี้ยนะครับ สมมุติว่าโอเคมันเป็น share responsibility นะครับMicrosoft กับลูกค้านะครับ แต่ตอนนี้ไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันเกิดจาก key เก่า ซึ่งมันอยู่นอกเหนือ scope ตรงนี้หรือเปล่านะจะบอกว่ามันเป็น responsibility ของ Microsoft ถ้าทีมของ Microsoft ที่ดูตรงนี้เขาบอกว่า key ตัวนี้ไม่ได้เกี่ยวกับระบบเขานี่ใช่ไหมคนที่เขาดูเขาก็ดูแล้วทุกอย่าง key ที่เขา issue key ที่เขาใช้อะไร แต่ปรากฏว่าไอ้ key ตัวนี้มันดันสามารถมายุ่งกับระบบตรงนี้ได้อะไรประมาณนี้นะเรื่องของ share responsibility เรื่องของขบวนการเนี่ยมันเป็นเรื่องอะไรที่ต้องมีการเคลียร์กันให้ดี นะครับ เราใช้บริการคลาวด์ไม่ได้แปลว่าเขาจะดูแลให้เราทั้งหมดนะครับคำถามก็คือต้องถามเลยว่าไอ้เรื่องของ responsibility เนี่ยใครมีอะไรแค่ไหนนะครับอย่างในแง่ของเราเองเนี่ยเราก็ต้องรู้ว่า มันมีความเสี่ยงตรงไหนบ้าง ความเสี่ยงตรงเนี้ยนะครับใครเป็นคนดูแลอะไรประมาณนั้น มันยากมันไม่ง่ายครับมันไม่ง่ายนะยิ่งทุกวันนี้บริการคลาวด์มันมีหลายรูปแบบ แล้วยิ่งทุกวันนี้เราอาจจะมีจริงๆเราก็มี cloud provider หลายรายนะครับเรามี cloud provider หลายรายที่อาจจะทำแพลตฟอร์มขึ้นมาเอง นะครับใช้ solution หลายๆ solution build ขึ้นมาอะไรเงี้ยนะฮะเรื่องของ share responsibility เนี่ยเป็นเรื่องที่ คำว่า share responsibility แปลว่าต้องช่วยกันดู <laughs> แต่ว่าแต่ละคนเนี่ยมีขอบเขตไอ้เรื่องขอบเขตเนี่ยนะครับเป็นปัญหาสำคัญที่สุดนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่พูดถึงนะครับเขาก็พูดถึงเรื่อง security practice เนาะไอ้ตรงนี้แหละผมว่ามันเป็นประเด็นที่ ในเรื่องของ cloud service provider นะตัวนี้เขาก็บอกเลยนะครับว่าเออมันก็เห็นชัดนะว่า cloud service provider รายใหญ่หลายรายนะครับที่มีในตลาดเนี่ยก็คือเขาก็ยัง follow practice best practice อยู่นะครับซึ่งประเด็นเนี้ยทางผู้บริการอย่างเคสของ Microsoft Exchange Online เนี่ยอาจจะมีความ ผิดพลาดเกิดขึ้นนะครับแล้วก็รวมถึงนะครับ ไอ้ข้อ 4 เนี่ยนะครับ Microsoft failure to detect a compromise of employee laptop from recent acquired company นะครับ จะเห็นว่า ไอ้ประเด็นนี้เป็นปัญหาที่เจอกันตลอดเลย เวลามี acquisition เวลามี merge นะครับ เวลามี BYOD ไอ้ของที่อยู่นอก scope เนี่ยแหละตัวดี นะครับ แล้วบางทีเนี่ยในเรื่องของ Cyber Security ทุกวันเนี่ยมันจะถ่ายเป็นทอดๆมา คือบางทีเราคิดว่าเฮ้ยเราก็control ตรงนี้ แต่ปรากฏว่าเราตรงนี้คงไม่ใช่นะ แต่ปรากฏมันถ่ายทอดถ่ายทอดมาเรื่อยๆจนสุดท้ายเนี่ยกลายเป็นว่าปัญหามันไปเกิดจากไอ้ข้างล่างเนี่ยแหละนะครับ ก็มันยากจริงๆมันยากจริงๆนะครับเพราะเรื่องพวกนี้บางทีต้องมีคนที่คอย dedicate นะครับคอยดูเรื่องพวกนี้เลยแหละ แล้วก็ให้ข้อมูลกับ CISO ให้ข้อมูลกับ CIO หรือว่าในมาเขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับมองภาพ operation โดยภาพกว้างๆอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เขาก็พูดถึงอีกอันหนึ่งนะครับเรื่องของ decision นะครับ decision บางอย่างไอ้ตรง decision เนี่ยนะครับมันมีอันนึงที่ผมอ่านเนี่ยผมว่า เออมันน่าสนใจเหมือนกันนะ คือบางทีการแก้ปัญหาไอ้เรื่องนี้เป็นปัญหาที่เกิดขึ้น อีกแล้วนะครับเป็นอีกแล้วก็คือใน practice เดิมเนี่ยนะครับเขาอาจจะมีทุกอย่างหมดละแต่พอมันเกิดปัญหาปุ๊บเนี่ยแนวทางในแก้ไขการแก้ไขปัญหาของเขาเนี่ยมันเป็นการไปลด บางอย่างลง ซึ่งการไปลดบางอย่างลงเนี่ยตอนแรกเขาอาจจะคิดว่ามันไม่ impact เพราะว่าสิ่งที่มันกระทบก็คือของเก่าใช่ไหมแต่มันกลับกลายว่ามัน impact อะไรประมาณนี้นะเพราะนั่นคือการประเมินความเสี่ยงนะครับไอ้เรื่องของ assessment risk assessment ทุกครั้งเนี่ย การทำ risk assessment ไม่ง่ายไม่ง่ายเลยนะครับ ยิ่งระบบที่มีความซับซ้อน มีทีมที่เกี่ยวข้องเยอะมากๆเนี่ยนะครับมันไม่ง่ายเลยนะครับ ก็ โดยไอเดียเนี่ยนะครับจริงๆ เอกสารฉบับนี้นะครับผมอยากให้ ลองเอามาอ่านกันนะครับแต่แน่นอนคงไม่ใช่อาจจะต้องเป็นผู้บริหารอ่านนิดนึงนะครับเพราะผู้บริหารที่ดูนโยบายดูอะไรเนี่ยนะครับน่าจะได้เห็นภาพนะครับอะไรจากพวกนี้มากขึ้นนะครับว่าเรื่องของpractice นะครับเรื่องของการ monitoring ต่างๆในอย่างในเคสนี้เขาก็พูดถึงเรื่องของ audit log ใช่ไหมครับ พูดถึงเรื่อง Digital Identity Standard and Guideline นะครับพวกนี้ต้องมีแล้วก็การจะทำอะไรเนี่ยนะครับต้องมีการ เรียกว่ายังไงดี ต้องมีการ ขั้นตอนต้องถูกบังคับนะครับอย่างชัดเจนนะครับเรื่องของ notification ไอ้ข้อสุดท้ายเนี่ยผมไม่ค่อยห่วงหรอก security standard and compliance framework เนี่ยนะครับ เราส่วนใหญ่คนด้านไซเบอร์ทำกันเก่งอยู่แล้วล่ะนะครับเราสามารถทำ comply ทำอะไร แต่อย่างที่บอกก็คือบางครั้งเนี่ยมันจะเกิด scope เรื่องของ scope เรื่องของสิ่งที่เกี่ยวเนื่องเนี่ยอันนี้มันเป็นเรื่องที่ยากนะเพราะงั้นคือจริงๆ แต่มันก็ไม่ง่ายจริงๆนะผมก็ยอมรับจริงๆแหละว่ามันไม่ง่าย เอ๊ะในนี้เขาก็พูดถึงเรื่อง incident นะผมก็จะว่าเขาก็มีการย้อนนะครับให้ดู intrusion detail เหมือนกัน นะครับinitial intrusion นะครับ วันที่ 15 พฤษภาคมนะครับมี initial intrusion เกิดขึ้นมานะครับโดยที่ยังหาไม่เจอนะครับ compromise Microsoft Exchange Online นะครับจากเหยื่อบางคนที่อยู่ใน อเมริกาแล้วก็อังกฤษสหราชอาณาจักรก็เลยเคืองเหมือนกันนะครับเพราะว่าเคสเนี่ยNCSC นะครับก็จะว่าเป็นหน่วยงานของทางสหราชอาณาจักรเขาก็เข้ามาเกี่ยวเนื่องด้วยเหมือนกัน นะครับก็คือไอ้ตรงนี้เนี่ยนะครับ มา แล้วก็ทางบอร์ดเองก็คือทางทีมที่ดู Cyber Safety Board เนี่ยนะครับได้รู้ว่าMicrosoft เนี่ยนะครับไอ้ตัว Windows ที่ Start เนี่ยนะครับน่าจะเป็น นะครับ15 วันนี่จะเห็นไหมครับเนี่ยแม้แต่ตัวเขาเองเนี่ยนะครับก็คือ log retention เขายัง 30 วันเองนะครับเพราะนั่นคือแปลว่ามันยังมีอะไรอีกหลายอย่าง นะครับแล้วก็ Department of State นะผัดถัดออกมาจากรอบ ระลอกแรกนะครับก็เริ่มเห็นมีการ detect มีอะไร ไอ้ตรงนี้ผมเข้าใจว่าหลายๆคนคงเคยเห็นแล้วล่ะนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ แล้วก็พูดถึงโปรไฟล์นะครับของ Threat Actor นะครับพูดถึงโปรไฟล์พูดถึงอะไรต่างๆนะครับ ไหนดูซิ โอเค คำถามก็คือว่าไอ้ตัวเนี้ยนะครับไอ้กลุ่ม Storm เนี่ยมันได้ key ไปตอนไหนนะครับก็คือSeptember 6 นะครับ โอกาสเป็นความมีความเป็นไปได้ที่กลุ่ม Storm เนี่ยนะครับได้ key เนี่ยมาจากการที่เขาทำ crash dump นะครับซึ่งไอ้ crash dump เนี่ยนะครับก็คือบางที ต้องระวังนะ คือคงเคยได้ยินนะบางทีแฮกเกอร์ attacker หลาย ๆ ครั้งเนี่ย เวลาเขาพยายามเอาข้อมูลหรือเขาทำอะไรเนี่ยเขาก็จะ trigger ให้ process มัน crash นะครับแล้วก็เอาไปพยายามดึง key ดึงข้อมูลจากตรงนั้นนะเวลา process มัน dump ใช่ไหมมันทำ crash dump เนี่ยมันก็มีการ dump memory ด้วยนะครับซึ่งเขาก็จะได้ตรงนั้นไปนะแต่เพราะว่าตรงนี้มันกลายเป็นอะไรรู้ไหมมันกลายเป็นว่าเฮ้ยเราได้มอนิเตอร์ไหมว่ามันมี crash dump อะไรอย่างนี้หรือเปล่าใช่ไหมอะไรพวกเนี้ยหรือ process มันตาย process มัน restart บางทีพวกนี้ถ้าเกิดมันอยู่นอกเหนือ scope เรา เราก็อาจจะไม่เห็นพวกนี้ก็ได้นะซึ่งตรงนี้เขาคิดว่านะครับได้ key จากตรงนั้นไป แล้วก็เอา key เนี้ยไปทำอะไรบ้างนะครับไอ้ตัวเนี้ยก็คือมันมีหลาย part ที่น่าสนใจนะครับไอ้ภาพนี้ผมจะน่าจะเคยเห็นละตั้งแต่สมัยนั้นๆตั้งแต่สมัยแรกนะครับที่มันเกิดขึ้นมา จริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวพอตอนนี้เขาพูดถึงเรื่อง detail นะฮะใน report เนี่ยพูดถึงเรื่อง detail incident เลย ถ้าเกิดใครชอบอ่านเรื่อง incident เนี่ยนะครับอันนี้น่าสนใจนะน่าสนใจมากๆ แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีพูดถึงนะครับในเรื่องของ notification อะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าอันเนี้ย พูดถึงการ remediate นะครับว่าทำอะไรบ้าง มีการทำ public report อะไรบ้างนะครับ แล้วก็ เนี่ย recommendation นะครับไอ้ part เนี่ยนะครับก็เป็น part อีก part หนึ่งเหมือนกัน จะเห็นว่าเอ้ยถ้าเกิดสมมติคุณ follow ตาม guideline แล้วเนี่ยทำไมคุณต้องมี recommendation ด้วยใช่ไหมก็คือจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องมีแหละนะฮะก็คือถึงแม้ว่าคุณบอกเอ้ยผมได้ SOC 2 Type 2นะครับผมสบายแล้วไงอ่ะทำไมมันผมเข้าใจว่า Microsoft Cloud น่าจะได้ SOC 2 Type 2 นะใช่ไหมก็คือเขามันมี standard ครอบอยู่แล้วนะครับแต่ก็คือแน่นอนในเรื่องของpractice อะไรบางอย่างเนี่ยนะครับมันก็เป็น guideline ได้เหมือนกันนะครับอย่างเนี้ยนะครับเขาพูดถึงเรื่อง culture เลยนะครับเขาบอกว่าเออบางที เรียกว่าไงดี วัฒนธรรมเรื่องของ Cyber Security เนี่ยอาจจะบกพร่องไปบ้างนะครับไม่อยากใช้คำว่าไม่ขาดหรือไม่มีนะ <laughs> นะครับเพราะนั่นคือแต่เขาก็มีเหตุผลนะว่าทำไมทางบอร์ดเนี่ยคิดว่าอย่างนั้นนะครับก็คือว่าจะเห็นว่าจริงๆเนี่ยมันมีเรื่องของหลาย ๆ อย่างใช่ไหมฮะที่น่าจะ หลบเลี่ยงได้นะครับ แล้วก็เขาก็ลองเทียบ security practice เนี่ยกับ cloud service provider รายอื่น เขาก็ทำได้อะไรประมาณนั้นนะครับ มันก็เลยมองว่าเออ คือคิดดูแล้วกันนะขนาดบริษัทใหญ่เงี้ย resource ทุกอย่างมีครบ เครื่องมือทุกอย่างมีครบนะครับ มันก็ยังมีจุดอ่อน มันก็ยังมี gap ที่เกิดขึ้นได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นประเด็นอีกเหมือนกันนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น recommendation นะครับ อยากจะให้ลองตัดชื่อออกไปนะฮะไม่ต้องมองชื่อ vendor อันนี้มันใช้ได้กับทุกคนเหมือนกันนะครับ ก็คือพูดถึงถ้าเกิดrecommendation ก็คืออะไรนะฮะลูกค้าเนี่ยจะได้ประโยชน์มากขึ้นนะครับถ้าเกิดทาง CEO หรืออะไรเงี้ยนะครับโฟกัสที่ security culture มากขึ้น security culture เนี่ยมันจะต้อง เริ่มตั้งแต่ ตั้งแต่แรกเลยอ่ะอย่างเช่นสมมติว่าเอ้ยผมจะทำ API ผมจะเขียนโปรแกรม Interface API นะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า ไม่ใช่ว่าทำให้ work นะแต่ต้องรู้ว่าจะต้องเก็บ key ยังไงนะทำยังไงให้ secure ไม่ secure มันได้กี่แบบนะครับมีใครจะเห็นข้อมูลเราบ้างอะไรประมาณนั้น ทุกอย่างมันต้องอยู่ คือเรียกว่ามันต้องมี framework มาก่อนนะใช่ไหมครับ ก็คือว่าทุกอย่างถ้าเกิดมันมี framework มาก่อนเนี่ยนะใน framework ที่มี security อยู่แล้วเนี่ยนะครับมันก็ทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นเยอะๆนะแล้วก็ต้องอย่าลืมนะเรามันมี framework ก็จริงเราต้องเอามาใช้ด้วยอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ เขาพูดถึง ต้องมีการ อันที่สองนี่น่าสนใจนะ เขาบอกว่าถ้าเกิดคุณยังไม่ secure คุณอย่าไปทำอะไรต่อเลย โอ้โห มันนะ คือพอบอกว่า secure ไม่ secure เนี่ยนะ ที่มันยากวันนี้สงสัยจะพูดยาวไปหน่อยแต่ไม่เป็นไรเอาให้มันยาวเลยนะเห็นมีคนบอกว่าตอนนี้ YouTube กำลังนิยมพูดยาวเป็นชั่วโมงแต่ไม่ยาวขนาดนั้น ไม่เป็นไรฟังไปเล่นๆนะครับ อยากฟังก็ฟังไม่อยากฟังก็ไม่เป็นไรนะวันนี้จะเล่าให้ฟังไอ้เรื่องของอันนี้ถือว่าแรงนะก็คือแปลว่าคุณอย่าเพิ่งทำอะไรเลยนะครับ ลองกลับมาดูเรื่อง culture เรื่องของ security practice คำถามก็คือว่าผมว่าเขามีอยู่แล้วแหละนะครับเรื่องของ security practice อะเพียงแต่ว่าสิ่งที่ต้องกลับมาดูเนี่ยจะเป็นเรื่องที่ว่าเออตอนนี้ตกลงแล้วเนี่ยมันผิดพลาดตรงไหนมาอะไรอย่างนี้บ้างนะอันนี้ถือเป็นการแนะนำที่ค่อนข้างน่ากลัว จริงๆ พวกนี้มันมีคน แนะนำ Microsoft ไปในหลายวาระเหมือนกันนะครับในเรื่องของพวกนี้ หรือแม้แต่ในเรื่องของ security ความสามารถทางด้านการ logging เรื่องอะไรเนี่ยก็คือเขาก็อยากจะให้Microsoft เนี่ยเปิดเผยแนะนำมี best practice ที่ลงไประดับ operation มากขึ้นนะครับ มีเรื่องของบางอย่างก็ฟรีบ้างก็ดีนะครับให้แบบเออมันจะได้สามารถเข้าถึงเห็นอะไรได้ง่ายขึ้นอะไรประมาณอย่างนั้นนะครับ แล้วก็พูดถึง เป็นยังไงนะ มีอันไหนอีก เนี่ยเห็นไหมเขาก็พูดถึงว่า some CSP นะครับส่วนใหญ่ นะครับเขาก็จะพยายาม offer เรื่องของพวก logging อะไรเงี้ยแหละนะครับ แต่ก็บางทีนะครับบางทีมันอาจจะทำให้เรื่องของคือเพื่อคือการ log เนี่ยนะครับเขาอยากจะให้มันมีอะไรที่มันดีขึ้นกว่านั้นนะครับไม่ใช่แค่เรื่องของ เก็บข้อมูลอย่างเดียวนะครับ คือพวกนี้คืออยากบางฟีเจอร์บางอย่างที่ผมพูดแหละนะฮะน่าจะมีฟรีเหมือนกัน แล้วเขาก็มีพูดถึงบางยี่ห้อนะครับที่เขา response กับฟีเจอร์ที่เขา lacking เรื่องไซเบอร์เนี่ยได้เร็วกว่านะอันนี้ไปอ่านเอาเองแล้วกันไม่อยากพูดถึงนะครับแล้วก็มี recommendation เนี่ยยังไงก็ต้องอ่านนะครับ ลองอ่านดูนะครับ แล้วก็ เอาไปใช้นะครับ เพราะฉะนั้นในภาพของเราอีกหน่อยมันจะเป็นอย่างนี้ครับ สมมุติเราจะไป cloud first อันนี้ผมพูดถึง user นะ ผมจะไม่พูดถึง regulator regulator เขาทำถูกแล้วล่ะ เขาก็มีการร่างกรอบออกมาแหละ แต่ในแง่ของเราเนี่ยสมมติเราจะไป cloud นะ เราจะไป cloud first นะครับ เราจะต้องมี 2 อย่างไปด้วยกันนะครับหนึ่งก็คือไอ้ framework ที่ทาง regulator นะครับ หรือ framework ที่เป็นมาตรฐานกรอบตรงนั้นแหละก็ต้องอันหนึ่ง อีกอันหนึ่งก็คือตรงนี้แหละนะครับไอ้พวก recommendation ต่างๆเนี่ยที่มันพูดถึงเรื่องของ operation เนี่ยแหละนะครับที่เราจะต้องมีควบคู่ไปด้วยกันนะครับ เนี่ยแล้วก็ มีหลาย ๆ อย่างนะ ผมว่า ไอ้อันนี้ค่อนข้างดีจริงๆค่อนข้างดีจริง ๆ นะครับ มันมาจังหวะที่ดีนะครับเพราะว่าทุกวันนี้ก็คือเราน่าจะใช้บริการคลาวด์เพิ่มขึ้นเรื่อย ๆ แล้วล่ะนะครับ แต่ก็คือวันนี้มันต้องถึงเวลาที่กลับไปถาม Cloud Service Provider ว่า เฮ้ย ตกลงเนี่ยที่ผมใช้บริการคลาวด์ของคุณอยู่เนี่ยที่คุณบอกว่า share responsibility เนี่ย ใครทำอะไรบ้าง นะครับแต่ก่อนจะไปถามเขาอย่างนั้นเนี่ยนะผมจะแนะนำว่าให้ลองไปดูว่าไอ้ service นั้นๆเนี่ยนะครับโดยทั้ง stack ทั้งหมดแล้วเนี่ยเราควรจะต้องมอนิเตอร์อะไรบ้าง มันมีจุดไหนที่เป็นจุดที่มีความเสี่ยงบ้างนะครับ แล้วก็เอาตรงนั้นเนี่ยนะครับ ไปลองถามผู้ให้บริการดูว่าตกลงไอ้พวกเนี้ยใครเป็นคนมอนิเตอร์ใครเป็นคนใคร responsibility ใครเป็นคน responsible กับเหตุการณ์นั้นๆนะบางทีเราคุยกรอบง่ายๆอ๋อถ้าเกิดสมมุติเป็นแพลตฟอร์มก็คุณดูนะครับID ก็ผมดูอะไรเงี้ยนะแต่บางทีต้องระวังนะครับต้องไปดูจริงๆว่าพอลงไปเนี่ยมันมี gap อะไรยังไงบ้างนะอย่างเช่นสมมติแอปพลิเคชันนะถ้าเกิดสมมติผมเขียน custom script ขึ้นมาเอง custom script ตัวนั้นเนี่ยนะครับมันเป็น part หนึ่งของแอปพลิเคชัน security หรือเปล่านะครับหรือว่าเป็น part ที่ผมต้อง take responsibility ตรงนั้นเองอะไรประมาณนี้นะครับนี่คือสิ่งที่ เราจะต้องมีนะครับซึ่งข้อดีอย่างหนึ่งนะครับ คือตอนนี้เรากำลังเพิ่งจะเริ่มนโยบายไป Cloud First นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นขั้นตอนที่ดีนะครับที่เราจะค่อยๆไปนะค่อยๆทีละระบบทีละระบบไปอะไรเงี้ยนะครับผมเห็นด้วยนะไอ้เรื่อง Cloud First เนี่ยผมเห็นด้วยเลยแหละนะครับบางทีอย่างอาจจะเคยได้ยินเรื่อง technical debt เนี่ยผมก็บ่นไปหลายทีนะครับในหลาย ๆ ครั้งเรา maintain เทคโนโลยีที่เป็น legacy นะครับมัน cost สุดท้ายถึงวันหนึ่งเนี่ย cost มันจะเกินกว่าอัปเกรดอีกอะไรเงี้ยนะครับพอเป็นโมเดลที่เป็น share responsibility เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยนะครับเราก็จะพอเห็นภาพอยู่ว่าอะไรบางอย่างนะครับมันจะมีคนที่ ช่วยดูอยู่นะครับอย่างเช่น service บางอย่างนะครับเรื่องของอัปเดตอะไรประมาณอย่างนี้นะแต่ใน report เนี่ยนะครับเขาก็พูดถึงเรื่อง framework นะอย่างที่ผมบอกก็คือว่าFedRAMP ผมจำผิดนะ FedRAMP ตัวที่เป็นมาตรฐานนะครับของทางFederal ทางหน่วยงาน ทางสหรัฐอเมริกาเขาต้องใช้กันนะครับแล้วก็ ค่อนข้างดีนะครับค่อนข้างดีนะครับแล้วพวกนี้ก็จะมีเอกสารมีอะไรให้อ่านเยอะเลยนะครับทั้งหมดเนี่ยนะครับนี่ก็เป็นภาพ detail เนาะ คือเมื่อก่อนนี้ที่ผมเริ่มมาอ่านเนี่ยนะผมก็เริ่มอ่านตั้งแต่ ของสิงคโปร์ SingHealth นะอันนั้นIncident Response พวก report เขาก็เจ๋งเลยนะอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะอันนี้ถือว่าใช้ได้ หน่วยงานรัฐเนี่ยที่มีเงินนะครับมีคนมาช่วยทำแล้วถ้าทำเอกสารดีๆ อย่างนี้ออกมาเนี่ยมันเป็นประโยชน์กับทั้งทุกหน่วยงานนะทุกคนนะที่จะเข้ามาอันนี้ก็คือถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ไปเกี่ยวอะไรกับเขานะฮะเราคงไม่ค่อยได้ใช้ Exchange Online มากอะไรเงี้ยนะครับเราก็น่าจะตรงนี้ได้ ไหนดูซิ member มีใครบ้างนะฮะก็คือเป็นDepartment Homeland Security นะฮะ Silverado มีใครNational Cyber Director โอเคมีเป็น Deputy มีใครเป็นทาง Operation สายธนาคารนะครับ มี CISA NSA โอ้ FBI ด้วย <laughs> มี FBI มาเกี่ยวตรงนี้ด้วยนะ Verizon Tech Threat Research นะครับ Center of Internet Security อันนี้ก็ CIS นี่ เออ ใช่ใช่ใช่ Center of Internet ใช่ไหม CIS ก็คือหน่วยงาน CIS ที่ออกไอ้ benchmark มาให้เราใช้แหละเออเออเป็น Senior Vice President ของ CIS ก็โอเคนะจากที่ดูรายชื่อเนี่ยก็ถือว่าmember เขาก็โอเคเลย โอเคนะครับ วันนี้ก็ยาวนิดนึงนะครับเป็นให้ฟังเล่น ๆ แล้วกันนะครับ ก็ฟังเล่น ๆ บางทีถ้าเกิดเราทำ operation อยู่เนี่ย เราอาจจะ พวกนี้ก็คือผ่านๆหูไว้แหละนะแต่ถ้าเกิดสมมติเมื่อไหร่ที่เราต้องมาดูระดับนโยบาย หรือว่ารับผิดชอบ operation จริง ๆ เนี่ยนะครับไอ้เรื่องพวกนี้น่าจะเป็นบทเรียนที่ดีนะครับเป็นบทเรียนที่ดีน่าจะเป็นสิ่งที่ เราจะไปคุยกับ CEO ได้นะครับเราจะไปคุยกับทีม Risk ได้นะครับว่ามันมีความเสี่ยงอย่างเงี้ยที่อาจจะเป็นไปได้ แล้วก็แน่นอนนะครับผมไม่ได้บอกว่า product ใครดีไม่ดีนะครับ เนื่องจากว่าตรงนี้ มันเกิดได้กับทุกคนแหละนะครับ แล้วก็ความผิดพลาดในบางครั้งมันก็เกิดได้กับหลายคนเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ ก็วันนี้ขอประมาณเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดใครมีคอมเมนต์หรืออะไรยังไง เดี๋ยวเรื่องของทาง NCSA เนี่ยนะครับผมว่าหลายคนคงสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะลองหาข้อมูล นะที่ทางสกมชไทยเนี่ยที่มีการร่าง เรื่องความปลอดภัยเรื่องคลาวด์เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองอ่านดูนะครับ ถ้าเกิดมีประเด็นไหนน่าสนใจเป็นพิเศษเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ แต่โดยภาพรวมผมว่า คงน่าจะโอเคนะ คงน่าจะโอเคนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ประมาณเท่านี้นะครับ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ